ดวงรายเดือนตามปีนักษัตร ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 คนเกิดปีมะเมีย การงานจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน มีโอกาสก้าวหน้า ได้ผลงานที่ดี ได้รับสิ่งที่ดีๆ เช่น ได้ทำงานที่มีความสำคัญ หรือจะมีผู้ใหญ่ เจ้านาย คอยช่วยเหลือผลักดันให้คุณเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น การเงิน ในช่วงนี้ การเงินอาจจะมีเรื่องหมดเปลือง เก็บเงินไม่อยู่ มีภาระรับผิดชอบเกี่ยวกับคนในบ้าน ในครอบครัวมากขึ้น หรืออาจจะหมดเปลืองไปเกี่ยวกับการใช้จ่ายของคู่ครองคนรัก การตกแต่งซ่อมแซมบ้าน ที่อยู่อาศัย ที่ต้องใช้เงินมากเป็นพิเศษ ส่วนการลงทุนต่างๆ ก็ควรต้องระวัง เพราะอาจจะเกิดความเสียหายผิดพลาดได้ ความรัก ในช่วงนี้ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสที่จะได้บุตรหลาน บริวาร สมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว หรือคุณอาจกำลังมีเกณฑ์ที่จะวางแผนซื้อบ้าน หรือซื้อที่ดินใหม่ร่วมกัน คนโสด ความรักมีโอกาสสมหวัง โดยคู่อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนทางไกล คนต่างชาติ หรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่า เป็นรักต่างวัย สุขภาพ ในช่วงเดือนนี้ คุณต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือด ความดัน ภาวะน้ำตาลในเลือดสูง หรือไขมันในเลือดมาก รวมถึงโรคที่เกี่ยวกับภายในช่องท้อง ปวดท้องบ่อยๆ อวัยวะสืบพันธุ์ เช่น มดลูก รังไข่ ต่อมลูกหมาก อาจมีปัญหาได้ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะเมียในเดือนนี้ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยชีวิตสัตว์ให้เป็นทาน เช่น ไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลา ปล่อยเต่า ปล่อยปลาไหล ทำบุญโลงศพ บริจาคหนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์ คนเกิดปีมะแม การงาน การงานจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี โชคลาภจะวิ่งเข้ามาหาคุณ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ให้มีผลประโยชน์รายได้ที่ดีขึ้น มีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีการเดินทางไกลเพื่อไปรับสิ่งที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต เช่น โบนัส หรือสวัสดิการต่างๆที่ดีขึ้น การเงิน ในช่วงเดือนนี้การเงินยังไม่สู้ดีนัก อาจจะมีเรื่องหมดเปลือง เก็บเงินไม่อยู่ โดยสิ่งที่คุณต้องแบกรับภาระในครอบครัว รวมถึงปัญหาเก่าๆ เรื่องเดิมๆ จะทำให้คุณเสียเงิน การลงทุนต่างๆ ยังมีความเสี่ยง ต้องระวังจะมีเรื่องหมดเปลือง มีเรื่องเสียหาย ความรัก ช่วงเดือนนี้ความรักของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณจะได้รับการดูแลและความอบอุ่นจากคู่ครองคนรักของคุณดีขึ้น สิ่งที่ควรระวังก็คือไม่ควรพูดจารุนแรง หรือเอาเรื่องเก่าๆมาพูด เพราะจะทำให้เกิดปัญหาได้ คนโสดมีโอกาสที่จะสมหวัง หรือคนรักเก่าจะกลับมา หรืออาจจะได้คู่ที่เป็นม่าย มีลูกติด ผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้ว สุขภาพ ในช่วงนี้สุขภาพของคุณอาจจะต้องระวังเรื่องของความเครียด การปวดหลัง ปวดกระดูก ท้องไส้ ลำไส้ มีปัญหา ปอดและตับไม่ดี เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีมะแมในเดือนนี้ ให้พยายามหมั่นไหว้พระ สวดมนต์ ถือศีล ปฏิบัติธรรมภาวนา อย่าใจร้อนวู่วาม อย่าทำอะไรเกินสติ อย่าเผลอเรอ ทำบุญบริจาคน้ำดื่ม น้ำปานะ ทำบุญกับแม่ชี หรือนักบวช นักปฏิบัติธรรม บริจาคผ้าขาวห่อศพ ทำบุญลงศพ ไปสักการะบูชาพระแก้วมรกต หรือพระพรหม เพื่อความเป็นสิริมงคล คนเกิดปีวอก การงาน การงานจะประสบความสำเร็จ ได้รับความก้าวหน้า มีผลประโยชน์รายได้ และกำไรเข้ามาดีขึ้น หรือมีคนคอยช่วยชี้ช่องทางของผลประโยชน์รายได้เข้ามาให้ ทำให้คุณสามารถเติบโต หรือพัฒนาต่อยอดได้ดี และจะมีโชคดี มีลาภจากหน้าที่การงาน ได้เงินพิเศษ ได้รางวัล การงานของคุณจะดีขึ้น ปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ จะน้อยลง การเงิน ในช่วงนี้การเงินจะมีความคล่องตัวมากขึ้น หรือมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ ทำให้คุณได้เงินเพิ่ม ได้โบนัส ได้ของรางวัล ได้ผลตอบแทนที่ดี เพื่อนฝูงสังคมก็จะช่วยชี้ช่องทางของผลประโยชน์รายได้เข้ามาให้ ทำให้คุณมีรายได้ มีการต่อยอดที่ดี หากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินก็จะมีทางออก มีทางแก้ไข ความรัก ช่วงเดือนนี้อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างในเรื่องของความหงุดหงิด ความเจ้าอารมณ์ แต่จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ คอยไกล่เกลี่ย ทำให้คุณสองคนปรับความเข้าใจกันได้ คนโสด ความรักของคุณมีโอกาสสมหวัง โดยมีเพื่อนคอยแนะนำ หรือมีผู้ใหญ่คอยชักชวนให้ได้รู้จักกัน สุขภาพ ช่วงเดือนนี้คุณต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับสมอง ความจำ ระบบการดูดซึมอาหาร กระเพาะและลำไส้ รวมถึงปัญหาที่เกิดจากระบบขับถ่าย ท้องผูก ลำไส้ไม่ดี เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีวอกในเดือนนี้ ให้บริจาคอุปกรณ์การเรียน การศึกษา เช่น สมุด ดินสอ ปากกา ทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ สร้างพระ หล่อพระ ปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ คนเกิดปีระกา การงาน การงานจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี มีคนช่วยเหลือ ทำให้ได้ตำแหน่งที่ดีขึ้น หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทิศทางที่ดี เจ้านายผู้ใหญ่คอยดูแลแนะนำสิ่งที่ดีๆ หรือชี้ช่องทางของผลประโยชน์รายได้เข้ามาให้ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลง หรือได้เดินทางไปดูงาน ศึกษางานใหม่ โดยรวมแล้ว หน้าที่การงานจะมีความราบรื่นขึ้น การเงิน ช่วงเดือนนี้ การเงินอาจจะมีเรื่องหมดเปลือง เก็บเงินไม่อยู่ หรือมีการลงทุนค่อนข้างมาก ระวังจะถูกหลอกลวง หรือหากไปทำธุรกรรมทางด้านการเงินกับใครนานๆ เช่น การเล่นแชร์ มีโอกาสจะถูกโกง รวมถึงการเล่นแชร์ลูกโซ่ หรือระบบมันนี่เกม จะทำให้คุณเสียหายได้ ความรัก ช่วงเดือนนี้คุณต้องระวังอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่ดี มีเรื่องทุกข์ใจ กังวลใจ หรือปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวอาจจะมีมากขึ้น พูดกันหลายคำไม่รู้เรื่อง ทะเลาะกัน คนโสด ความรักของคุณยังไม่ดี ระวังรักคนมีเจ้าของ หรืออาจถูกผู้ใหญ่กีดกัน สุขภาพ สุขภาพยังคงแข็งแรงดีอยู่ อาจมีปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเล็กน้อย ไม่ถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อ หรือเป็นอันตรายมาก สิ่งที่ควรระวังคือโรคที่มาจากอากาศ หรือภูมิแพ้ แพ้อากาศ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นมีปัญหา เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีระกาในเดือนนี้ ให้บริจาคข้าวสาร อาหารแห้ง อาหารแปรรูป ไปสักการะบูชาพระราหู เพื่อความเป็นสิริมงคล ทำบุญกับคนป่วย คนพิการ คนยากไร้อนาถา หรือกรมประชาสงเคราะห์ต่างๆ คนเกิดปีจอ การงาน การงานยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณมีโอกาสพัฒนาต่อยอด หรือทำงานให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คุณจะมีโชคเกี่ยวกับหน้าที่การงาน จะได้รับการไว้วางใจให้ได้รับผลงานที่ดี ได้ทำงานที่ดี และคุณจะสามารถผ่านพ้นงานที่มีอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ โดยมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ การเงิน ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหมดเปลือง เก็บเงินไม่อยู่ หรือมีเรื่องเสียหาย ระวังจะมีหนี้สินเกิดขึ้น และอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือคนในบ้าน เป็นช่วงกระเป๋าฉีก เพราะต้องหมดเปลืองไปกับหลายสิ่งหลายอย่างที่จำเป็น ดังนั้นไม่ควรใช้เงินเปลือง หรือควรระวัง หากขาดการวางแผนในการใช้จ่ายเงิน จะทำให้เป็นหนี้เป็นสินในระยะยาวได้ ความรัก ความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณมีโอกาสที่จะได้บุตรหลาน บริวาร สมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว หากมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก คุณจะสามารถคลี่คลายได้ลงตัว และมีโอกาสที่จะได้โชคจากเพศตรงข้าม คนโสด มีโอกาสสมหวังสูง โดยผู้ใหญ่จะช่วยเหลือหรือแนะนำคนดีเข้ามาให้ สุขภาพ ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของความเครียด ความกดดัน ทำงานหนักมากเกินไป สมองใช้งานหนัก พักผ่อนน้อย กระเพาะอาหารและลำไส้ไม่ดี เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีจอในเดือนนี้ ให้บริจาคเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างเสนาสนะ ถาวรวัตถุ โบสถ์วิหาร ศาลา เป็นจิตอาสา ช่วยเหลือสังคม เป็นเจ้าภาพงานบวชพระ หรือบวชเณร คนเกิดปีกุน การงาน การงานจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เพื่อนร่วมงาน ให้มีความสำเร็จ มีความก้าวหน้า และได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เคยมี จะสามารถแก้ไขให้ลุล่วง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การเงิน การเงินอาจจะมีปัญหาหมดเปลือง เก็บเงินไม่อยู่ มีเรื่องเสียทรัพย์เสียหาย และระวังจะถูกหลอกลวง รวมถึงการทำอะไรมากเกินไป จะทำให้เกิดปัญหา เพราะดูแลไม่ทั่วถึง การลงทุนก็มีโอกาสเสี่ยง อย่าไว้ใจใคร อย่าเชื่อใจใคร หรือไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข สิ่งเสพติด เพราะจะทำให้เสียหายมาก ความรัก ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณมีโอกาสสมหวัง และมีโอกาสที่จะได้บุตรหลาน บริวาร สมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว คนโสด ความรักมีเกณฑ์สมหวังสูง ได้พบเจอคนที่ดี รูปร่างหน้าตาดี มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูง สุขภาพ ในช่วงนี้มีโอกาสเจ็บป่วย หรืออาจมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ระวังจะต้องแอดมิด หรือถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อได้ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับระบบเลือด หัวใจ ความดัน ไตไม่ดี หรือปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับภายในช่องท้อง เคล็ดลับเสริมดวงชะตาคนเกิดปีกุนในเดือนนี้ ให้บริจาคอาหาร ข้าวสาร เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค เวชภัณฑ์ต่างๆ ทำบุญบริจาคโลหิต เติมน้ำมันตะเกียง ปล่อยปลาดุก ปลาหมอ ปลาไหล ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Wow Story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ